สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ บ่าวดำครับ
มื้อนี้นะคะ สาวเฉิมกับพาพี่น้องนะคะ พี่น้องเมื่อคืนนี้เพิ่นขอเข้ามาอยู่ว่ารีวิวห้องพักให้เบิ่งแน่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิรีวิวให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง นี่มันอยู่อันนี่ค่ะ ขี่มาจากอันเพิ่นเอิ้นวงเวียนปลาอันโล
วงเวียน
เอาอีหยังก็ล่ะ
ปลาโลมา
ปลาโลมาบ่
วงเวียนปลาโลมาครับ
วงเวียนปลาโลมาดำๆ หั่นนะค่ะ ขี่มาอีกประมาณ 100 เมตรก็จะถึงรีสอร์ทนี่แล้วค่ะ
ปลาพะยูน
ปลาพะยูน <laughs> วงเวียนปลาพะยูนนะคะ แล้วก็ขี่มาอีก 100 นี่ก็
ชื่อหยังเถอะ
ถึงอันรีสอร์ทเนี่ยค่ะ บุญน้ำฟ้ารีสอร์ทนะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็บอกก่อนนะคะ นี่รีวิวให้พี่เพิ่นซื่อๆ บ่ได้รับงานรีวิวนะคะ <laughs> อันนี้มาพักอีหลี บ่ได้รับงานรีวิว แค่อยากถ่ายให้พี่น้องได้รับชม นี่ล่ะ เข้ามากะบรรยากาศกะเป็นเหมือนบ้านพักเนาะเธอเนาะ แต่ว่ากะงาม
ครับ
นี่ค่ะ สวยมากเลย สวยมากเลยสิ บรรยากาศแบบดีเนาะ มันได้แบบอัน
ติดเขาความครับ
ที่เฮาเบิ่งอยู่ในอันเพจแล้วน่ะ มันได้คือจังอีหยังก็ล่ะ เบิ่งภูเขาพุ้นน่ะพี่น้องเห็นบ่
ภูเขาสูง
ภูเขานะคะ ข้างหลังนี่จะเป็นภูเขา แต่ว่าไอ้แต่ละหลังแต่ละหลังเนี่ยเพิ่นจะเฮ็ดคู่กันนะคะ ซุ้มห้องน้อยก็จะเป็นพวกนี้เนาะเธอเนาะ
แม่น
อันนี้หลังสอง หลังนอนสองคน แต่ว่าพี่เพิ่นบ่ฟิกเด้อค่ะ มาสามมาสี่กะ อยากนอนห้องนี้ก็นอนได้
ก็นอนได้แล้วครับ
ห้องสองก็ในราคาเท่าไหร่ก็ล่ะเธอ 500 บาท นอนสี่คนก็ยังได้เลยพี่น้อง เอาเธอ อันนี้เป็นใบกระท่อมอันน่ะ
บ่แม่น
บ่ อันในห้องน้องสะใภ้นอนนี่ กับคนรถเนาะเธอเนาะ แม่นบ่ เป็นห้องเพิ่นบ่เนี่ย
แม่นครับ
ห้องคนรถกับห้องคนขับรถกับห้อง
บ่าวเบี้ยว
น้องสะใภ้บ่าวเบี้ยวเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้เขาก็นอนอยู่พูนอีก อันนี้มันห้องน้อยห้องแยกเนาะค่ะ เพิ่นมาทำความสะอาดให้เรียบร้อย เด้ เฮาเบิ่งหาขอเบิ่งตรงนี้ก่อนก็ได้ มาพี่มาเบิ่ง เบิ่งห้องน้อยก่อนนะค่ะ พามาเปิดเบิ่ง ขออนุญาตพี่เพิ่นถ่ายแล้วล่ะ พี่เพิ่นก็ใจดีอยู่ค่ะ อันนี้ในส่วนของห้องน้อยเพิ่นก็จะมีพวกพัดหลอกพัดลมให้ แล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านให้อยู่เนี่ยค่ะ เห็นปะ มีระเบียงหน้าบ้าน
มีถ้วย
สำหรับบ่อยากให้ลงไปพุ่นก็มีถ้วยมีชามมีหม้อพร้อม นี่เธอใครพี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ย
เด้ครับ
นี่เป็นห้องนอนกว้างดีเด้อ ขออนุญาตครับ กว้างดีมากเลยค่ะ พี่น้องเนี่ย นอนได้ เบิ่งเนี่ยค่ะ พี่เราบ่ฟิกค่ะ
นอนได้เบิดครับ
มีที่นอนหมอนมุ้งมาน่ะ พี่น้อง พี่เพิ่นบอกว่านอนเลย คืนละคือเก่า บ่เสริม บ่คิดในราคาแบบอันนี้
เพิ่ม ก็ล่ะ เพิ่ม
บ่คิดเพิ่มนะคะ ห้องน้ำก็สะอาดดี แล้วก็ห้องนอนก็ดี อันนี้ห้องเนี่ยก็ 500 บาทเนี่ยค่ะ นี่แหละคืนหนึ่งเนาะ ถูกมากเลย เพราะว่าบ่ได้หาเสิร์ชเบิ่งแต่ละหม่องนะแบบแพงอะ มาเจอตรงนี้นะพอดีก็คุ้มกันเลย เออ ตกลงเลย แล้วก็มาถือกันในรีวิวเพิ่นก็บอกว่า อหย่างก่อ
เป็นกันเองว่า
เจ้าของบ้านเพิ่นเป็นกันเองละกาอันนั้น
นี่ได้ยังขอเพิ่นได้เบิด
เมนเนี่ยเธอทายส่วนนี่ให้เบิ่งเนี่ยเธอ
นี่ครับ
นี่ค่ะกับหลังจากนั้นกับพี่น้องกับบ่ต้องย่านว่าจะบ่มีหม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อันนี้ก็สำว่าเป็นครัวเล็ก ๆหรือว่าจะปาร์ตี้ได้
เป็นครัวไปเบิ่งครัวเขาเด้อ
หรือจะขออีหยังเสริมพี่ เนี่ยอย่ามานั่งสินี่พี่มันจะตัดจัดให้เลยค่ะ ขอเต่าปิ้งย่างขอหยังเรียบร้อย แม้กระทั่งทานน้ำเพิ่นกระแถมให้ซะเสริมค่ะ
แถมเพิ่นบักหนาว
เออ นี่นั่งเล่นเย็นสบายค่ะ ดู เนาะ
แม่น
เธอไปท้ายมุมนี่เนี่ยเธองาม
เด้
มันดูเหมือนแบบว่า มันดูกับเหมาะกับเฮาอะนะเนาะเธอว่าปะเนาะ
แม่นครับ
มันไม่ได้เลิศหรูหลายอีหยังเสียค่ะ แต่ว่าถ้าถามจริง ๆ ก็ความฝันก็อยากไปอยู่หมองมีสระว่ายน้ำอีหยังบอกกะอยากมีอยู่แต่ว่ากะสิกล้าลงบ่บุเพราะว่าบ่กล้าใส่สูทว่ายน้ำ <laughs> ไปบัดเนี่ยเธอเข้าไปเบื้องไหนนี่ก็จะเป็นในส่วนของแม่บ่เนี่ยเธอ
ของแม่กับของปู่แม่ย่า
พ่อปู่แม่ย่าแม่พ่อเนาะนอนน้ำกันห้องซี เพิ่นล็อกนี่ล่ะลืม
ล็อก
ไปเบิ้งพุ่นดีกว่าค่ะ เอาแม่อยู่เนี่ยอยู่บ่ ใส่เสื้ออยู่ค่ะเราเบิ้งรถเฮาไปเบิ้งพุ่นดีกว่า หมอนมุงอีหยังเฮากะแค่ขอย่างเดียวนั่นแหละพี่น้อง
เธอเบิ่งนี้เด้อเธอของครัวอะไรมียังของครัวเขานี่
เฮากะ ดูแลรักษาความสะอาดซอยพี่เพิ่นเอาน้ำ
อันนี้ของครัวครับ
เป็นเศษเป็นนั่นเป็นนี่เฮาก็เก็บใส่ขยะพี่เพิ่นก็เอาขยะมาเตรียมให้ค่ะ
อันนี้ก็ของซอของซีอีกครับ
อันนี้ห้องซีนี่เด้อหมายถึงว่าห้องซีแต่ว่าคันมาครอบครัวใหญ่กะเอาหลังเดียวกันทั้งเสียค่ะ นอนได้8 ที่
มีตู้เย็นในพร้อมครับ
มีตู้เย็นมีพัดลม หรือว่าจะเสริมหลายก็หันกะ พี่เพิ่นก็บอกอยู่ว่าบ่ต้องอันนั้นเนาะ
นี่ของซีหน่อยเด้
ห้องนี้ให้งามเถอะปุ่นน่ะ โอ้แล้วเจ้าห้องเด้อเพิ่นจัดแบบ แต่ว่าอันนี้คือกันหมดอยู่เนาะในส่วนตรงนี้คือกันหมดแอร์คือกันหมดแต่ว่าก็เปลี่ยนแค่แบบจังซี่นะคะเนี่ย สีสัน เออ สวยสวยเนาะ อันนี้เธอที่จริงอันนี้บ่แม่นใหญ่กว่าห้องเฮาบอกกดว่าน่ะ
พอกัน
บ้า พอกันบ่
พอกัน
มันคนละรูปทรงไง
คนละรูปทรงกันซื้อของเขามันหนึ่ง
ใหญ่กว่า
ลายหนึ่ง
ถามว่าลิเลียกันนั่นล่ะเด้อค่ะ แต่ว่าถามว่าเราเสริมเบิ่งห้องนี่นี่ รู้สึกว่ากว้างดีไงคือสีมันโล่งบุล่ะ เพราะว่าโทนสีห้องเขามันจะเป็นน้ำตาลแน่แล้วค่ะ
ของสีโทนทึบ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งดูหาได้พี่น้องแถวเนี่ยค่ะ นึกว่าจะบ่มีรีสอร์ทราคานี่ไง เนี่ย800 บาทค่ะพี่น้อง ต่อคืน1 2 3 4 4ท่าน เตียงหนึ่งนอนเตียง6 ฟุตค่ะ
สองคน
แต่พี่น้องจะนอนจากคนเด้อค่ะ เตียง6 ฟุตให้แม่นว่าบ่นั่นกะ บ่ต้องเกรงใจพี่เพิ่นเลยเพิ่น
ขอเอาเลย
ขอเอาเลยเพิ่นแบบบริการให้เต็มที่ พี่น้องอยากนอนห้านอนหกก็นอนนำกันโลดเพิ่นก็บ่มีคิดราคาเสริมอีกนะค่ะ ราคาเดียวเฮาประทับใจตรงนี้ล่ะ แต่ว่าเฮามาเที่ยวแล้วก็ถือว่า ราคาบ่แพงหลายก็เลยว่าโอ้มาแล้วบัดเนี่ย
เรื่อง สุดทะเลมา
แม่สวัสดีท่านผู้ชมนะแม่ สูตรทะเลหรือสูตรต้มน้ำปลาแดก ก็ใส่ส่งตัวนี้ที่ โอ้สวยแท้ไปซื้อแล้วลอยไปซื้อไม่ดิเนี่ย เซลเมค่ะพูดน่ะ แม่ยาใส่สุดสีชมพูป่ะเธอฉันไม่เห็นแม่ยา
บ่ไม่ใส่สีชมพูแล้วใส่สุดธรรมดาเนาะ
บ่า
อันซื้อมาไม่เห็นให้แม่ตู้
เอาให้แม่ตู้
แม่ตู้ก็แม่เฮา
ตัวนี้เข้ากันแม่นบ่ เออหาไปพร้อมลูกค่ะ
ที่เท่าไหร่
งามเนาะเดี๋ยวสิพาไปเปิดเบื้องห้องเฮาปะเนี่ยไปเบื้องห้องเฮาจากเบือดพี่น้อง
โอ้โห
เขาเสริมนอนที่ใส่เอาเกือบยังไง
นี่ครับ
พี่น้องว่าจังไดค่ะมาอยู่เดะมาอยู่ไก่ก็ยังมีซาเล้งอยู่ ซาเล้งดีก็บ้านเฮาอีกเด้
นี่คนเถอะ
พี่เพิ่นอยู่ศรีสะเกษค่ะเพิ่นก็เป็นคนอิสานคือกันเนาะเพิ่นก็เลยนำความเป็นอิสานเนี่ยคือรถซาเล้งนี่มาอยู่พี่นะค่ะ พี่เพิ่นก็ให้ใส่อีกเขาก็เติมน้ำมันให้เพิ่นเอาค่ะเนี่ยให้ใส่ขี้ไปหาดไปหยังแค่ตัวรถคันนี้เบรกหน้ามันบ่ดีบ่หรือเบรกหยังก็
เบรกหลังว่ามีได้เบรกหน้า
มีแต่เบรกมือได้อย่างเดียวแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ขี่ไปไกลค่ะข้ามไปหันไปนี่นี่หน่อยนี่นะคะ
นี่เจ้าของพี่มันอยู่นี่นะครับ
ส่งแม่บ่ไปส่งแม่บ่
อันนั้นพี่เพิ่นเจ้าของนะคะถาบึดหนึ่งนะค่ะแม่
เอาไปนี่
ที่ไปพร้อมกันในละเอาได้ทาและกระทาอีกค่ะ
ไปห้องกัน
แจ้งน้ำ
แล้วกระใจอยากเห็นทะเลล่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราไม่เห็นทะเล
ปลาร้ากับม่วงจ้า
พูดแล้วแต่งน้ำมาเดี๋ยวเมื่อกี้
น้ำประเดกเขาอ่ะในเด้เอิญพี่เพิ่นมาเอาพี่ มานี่ หนูว่าเจ้านี่ให้หนูก็ลืมเมื่อคืนเนี่ยแต่ว่าถามแล้วว่ากินเป็นบะบุล่ะ
เดี๋ยวปลุกวะ
เออ
เขาปุ้นนะพี่มันนะเถอะเขาปุ้นนะ
ปุ่นเด้
ปลาแดกโตไปไว้ปิ้ง
เขาปุ้นเขาปุ้นเถอะเขาปุ้น
คันว่ากินดิบน่ะ
เขาปุ้นสามสีเลย
บ่แม่นอันใหญ่นี่บ่
โตใหญ่
เออตัวใหญ่เอาไปเลย
แต่ว่ามันสีกได้เลยเด้อค่ะมัน2 ปีพุ่นน่ะ
ครับ
จ้าขนมจีนของค่ะ เขาต้องไหวเลยค่ะอันนี้ปลาแดกโตจ้า
น้ำเปลี่ยนเลยครับพี่ก็มีน้ำใจเขาก็มีน้ำใจเพิ่นครับ
จ้าเมื่อวานนี้ร้องไห้เพื่อนนั่นตำปลาดอกปลาแดกเนาะค่ะ
นี่นะครับเจ้าของเพิ่น บริการดีครับ
จ้า
อย่าลืมเด้อ FC เด้อ FC
<laughs> เออเบาคือจังหัวหน้าเนาะเบาคือจังหัวหน้าเจ้าของนี่นะหัวหน้าเขาเสริมตอนตะกี้น่ะ เพิ่นเป็นคนนั่น
เดี๋ยวหากันแม่อาจจะพูดครับ
เออเบิดหนึ่ง
ไป
เด้เปิดพัดลมนั่นเด้ <laughs> เออใจเห็นว่าคนดูคนก็ต้องอยากลงไปทะเลตีเธอ
แม่นแหละทะเล
แมน ไปเบิ้งหอในสวนแต่ละนี่ค่ะแต่ละหลังแต่ละหลังนะคะ
อันนี้เพิ่นก็มาพักแล้วเมื่อคืนนี้ครับ
แมน
มากับเมื่อแล้วนี่
เต็มหมดเนาะ
แม่นเนาะประเทศงามดีเลยครับ
เต็มหมดเลย ที่จอดรถก็บ่ต้องว่าย่านว่าแคบเด้อค่ะกว้างพูดน่ะ จอดไปได้หมดเลย
รถเขา
เอารถเฮาก็อยู่นี่รถนี่แหละเนาะลืม
รถเขาสองคันเลย
รถเฮาสองคันนี่ โอ้เธอไปเกมเฮ็ดจากเบิดปะ
ไปเก็บเห็ดทั้งผู้อ่ะ
<laughs> เข้าไปนี่ก็สิบ่แม่นสวนทุเรียนเพิ่นอีกบ่เนี่ย
ไปลักทุเรียนเพิ่นเลยถึงจับอีกเด้อเมื่อบ้านไม่เลย
อ๋อภูเขาตอนน่ะเธออันนี้ห้องจากอันพี่น้องอุบลเมื่อคืนนี่ เพิ่นออกละ
มาไกลกว่าเฮาอีก
FC เว้ากันอยู่ FC เบิ่งห้องพี่ดูเถอะคือกันหมดบ่แถวนี้นะ คล้ายๆว่าเพิ่นก็จะแบบมีรายดอกรายได้แล้วเพิ่นก็เริ่มขยายที่ไปอีกเนาะ
แม่นเพิ่นเริ่มเปิด
ตอนนี้เพิ่นยังบ่ได้มาเมียน
ปิดแม่นบ่คนบ่ใครท่องเที่ยว
อันนี้เป็นห้องใหญ่เลยเด้
ห้อง10บ่
คิดว่านะขออนุญาตเบิ่งก่อนเพิ่นเช็คอินแล้ว2 4 6เป็นห้อง6
6กับ
ห้อง6คนห้อง6กับห้อง8คือว่าล่ะเนาะ
ห้อง6ห้อง8
โอ้แต่ว่าห้องนี้เด้อเถอะถ้าแม่นห้อง6ก็บ่ได้6ดอกเนี่ยนอน10ก็ได้ใหญ่ก็ดอก
ได้ครับ
มาเบิ่งห้องสาวเสริมกับนายหัวดำค่ะ
กุญแจ
แล้วก็หลานแล้วก็เฮียตีค่ะนอนนำกัน4คน
เฮียติ๊กนอนทุกห้องครับ <laughs> ไปทุกห้อง
เอากุญแจได้เหรอเธอ อย่าลืมนะคะ15นะคะ มีตู้เย็นให้
น้ำกินนะเถอะน้ำกินนะ
มีบักกล้วยของพี่เจนนี่ฝากมาให้นะคะของดีพิษณุโลกเก่ามานำ โอ้ผู้ใดมากินเบียร์อยู่นี่ น้ำโอ้น้ำยังแข็ง
แข็งนี่มาเฮียติ๊กใส่ซองฟิตไว้
เออ
เดี๋ยวมาลายไปเมื่อคืนนี่
โอ้เพิ่นเย็นดีก็ดอ เปิดห้องแต่ว่าอันยังไม่ได้เก็บห้องนะค่ะ
หกเนี่ยครับ
ในส่วนของสะเสริมถ้าถามว่าบ่แม่นว่าเก็บดอกล่ะเขาบ่ได้ปูเตียงอันยังก็เค็งๆคือจังเพิ่นน่ะนะเห็นปะ
แล้วก็เสื้อผ้าเขาก็บ่มีแข
แล้วก็เสื้อผ้าก็บ่ต้องไทยพี่น้องเบิ่งเนาะอันนี้เขาก็ไปเก็บเสื้อผ้าล้าวแขนก็มีอยู่แต่ว่าเจ้าของก็เอาแบบง่ายๆไปรถนะค่ะอยู่กันง่ายๆนี่ล่ะนอนอยู่ในนี่เนาะค่ะพี่น้องส่วนตรงนี้ก็เสริมกับนายหัวดำนอน ก็สิต่างกันอยู่ค่ะแต่ละลูกเล่นแต่ละ detail ของแต่ละห้อง แต่ว่าก็
เพิ่นก็เฮ็ด
บ่ได้ต่างกันคล้ายๆว่าฉันเบิ่งนี่ เตียงเฮานี่5 ฟุต
เออ
เธอว่าบ่เนาะ
แม่น
แต่ว่าศูนย์นั่น6 ฟุต
หลับดีดี
แต่ว่าดีแล้วมันรับดีแล้วก็แอร์ก็อยู่นี่แล้วก็ สะดวกสบายเพราะถือว่าครับแคบดอกสำหรับอัน แบบหมวดเสาเสริมตั้งแต่แบบไทยบ้านไทยบ้านเฮาแต่แบบคนง่ายๆจังซี่ก็ถือว่าแค่นี้ก็อลังการแล้วเนาะเธอเนาะ
แม่นครับจำนวนเทื่อ
บ่ต้องหาโรงแรมแบบ5 ดาวหรือ6 ดาวอีหยังสำหรับเสริมนะคะแค่นี้เสริมกับภูมิใจแล้วที่ได้ในราคานี่เพราะว่ามาหลายแล้วก็อีกอย่างก็
ครอบครัวมันก็ม่วนเนาะ
มิตรภาพเนาะมิตรภาพน่ะหลายกว่าเจ้าของเพิ่นก็ดีอยู่ค่ะ
ให้ทุกอย่างครับท่านก็ให้
บ่แม่นว่า
น้ำก็ให้
บ่แม่นว่าเฮาได้จากตรงนั้นแล้วว่าเพิ่นดีดอก แต่ว่าบางอย่างเฮาบ่ได้ขอบ่ได้หยังบ่ได้เอ่ย
เพิ่นบริการ
เฮาขาดนั่นขาดนี่เพิ่นถามจังซี่ก็ขาดหยังบ่
บ่แม่นแต่เฮานี่ทุกหลัง
ทุกหลังเด้อจะลืมบอกพี่น้องว่าบ่แม่นว่า
บ่แม่นแต่สาวเสริม
บ่แม่นแต่สาวเสริมเด้อค่ะ อัน
ผู้ใดมาพัก
พี่เพิ่นอันนี้จะมีมาตรฐานเลยเด้อค่ะบ่แม่นว่าสาวเสริมเป็นยูทูบเบอร์แล้วเพิ่นต้องมาบริการดี ถามพี่น้องที่มาพักได้เลย ดีทุกหลังค่ะเพิ่นมีบอกแม่บ้านนี่ยังน่ะดีหมดเพิ่นก็โอเคเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ให้เกียรติว่าสาวเสริมเป็นสาวเสริมเด้ให้เกียรติเป็นลูกค้าคือเก่า
ลูกค้าท่อกันเบิดครับ
พอกันหมดเนาะค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่ว่าอยากมาพักมาหยังกะไอ้สาวเสริมก็ขอแนะนำก็ได้เนาะเด้อเนาะขอแนะนำที่ว่าราคาที่ว่าพี่น้อง
แม่น
อัน ที่ว่ามีงบหน่อยคือเฮาซะสาวเสริมมาน่ะเพราะว่าเนี่ยเอาง่ายๆเด้อพี่น้องเอาจังซี่คือสาวเสริมคิดเนี่ยมาส่วนตัวสมมุติว่ามา8คนเนี่ย มีเงินบ่หลายเนี่ยนอนห้องนี้โลดเนาะเถอะเนาะ 8คนนี่เตียงอะได้4คันแม่นได้อยู่ฝั่งนั้นแฮงไง
แม่น
เตียงอะได้4 4 4 8เลยบ่ต้องได้นอนพื้นยากค่ะถึงว่ามา10แล้วก็แค่นี้ก็นอนได้อีกตั้ง3คนบ่ต้องว่าแออัดเลยเนี่ยพี่น้องนั่นล่ะ
พี่อีก
พุ่นน่ะอีกนะโอ้ นั่นล่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่ว่ามีงบหน่อยงบหยังก็ขอแนะนำนะคะแต่ว่าสำหรับพี่น้องที่ว่าบ่ได้ซีเรียสเรื่องโรงแรมอยู่และก็ลอง search เบิ่งโรงแรมอื่นเสริมก็บ่รู้เนาะค่ะว่าเป็นคนในพื้นที่ก็ บ่รู้ว่าโรงแรมใดดีหรือว่าบ่ดีกว่ากันแต่ว่า ถือว่ามาอยู่ตรงนี้เฮาก็โอเคล่ะมองนั่งมองหยังบ่ก็บ่ได้ fix บ่ต้องมาบอกว่าอันนั้นอันนี้อย่างซั่นเนาะ
แม่น
ทุกคนก็รู้เวลาแล้วก็เข้าห้องไผของมันโลดค่ะกินน้ำค่ะโต๊ะเตอะเตียงตั้งอิหยังก็ขอเพิ่นได้หมดค่ะ แล้วก็สะดวกสบายหยังติค่ะตลาดก็อยู่ติดนี่เลยเซเว่นก็อยู่นี่ข้างหน้าก็ร้านขายของชำมีหมดเนาะเถอะเนาะ
เซเว่นก็อยู่ แม่นครับ
ย่างลงไปอีก300เมตรก็เป็นทะเลแล้วค่ะ
ต้นทะเล
ก็ถือว่าสะเสริมกับรีวิวให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องนี่ล่ะทั้งหมดสะเสริมกับนอนอยู่นี่2คืนก็ใส่งบไป 10,000 บาทนะคะบ่ได้มีส่วนลดแล้วก็บ่ได้มีส่วนเติมนะคะก็บ่ได้มีพิเศษหรืออีหยังเพราะว่าสะเสริมก็บ่ได้มารีวิวอันรับเงินเพิ่นหรืออีหยังแต่ว่าอยากมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าเป็นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องที่ว่า
ทางเลือกมาเที่ยว
มาจากต่างจังหวัดหรืออาจจะ search เบิ่งได้เลยเนาะค่ะในบุญนำฟ้าในเพจเพิ่นนั่นล่ะเด้อค่ะหรือว่าในอินเทอร์เน็ตอันกะนั่นล่ะสะเสริมก็เลยอัดคลิปนี้รวมถึงพี่น้องขอเข้ามานำแน่เนาะค่ะหลายๆท่านก็อาจจะมาไปชมแล้วก็คิดว่าประทับใจคือกันนั่นล่ะเนาะที่ว่ามักแบบประมาณแบบนี้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เบ้าหน่อยสวัสดีครับ
สะเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ